สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้พาทุกท่านมาชมฟืมหาตะกอ21ลบปลาย6เด้อค่ะ เป็นฟืมของลูกค้าเด้อเพิ่นส่งมาเก็บตะกอใหม่ค่ะงามๆค่ะ เพิ่นส่งมาเก็บหาตะกอค่ะ เพิ่นบอกว่าเอาลายนี้เด้อเอาตามภาพนี้เพิ่นว่าแม่บุญหลายฟืมทองก็เฮ็ดให้เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งกลับแล้วเด้อจ้ะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากส่งฟืมเก่ามาเก็บตะกอใหม่จะเก็บสองเขาสามเขาสี่เขาห้าเขาก็ได้เด้อค่ะ หรือจะสั่งดางใหม่ก็ได้ค่ะทั้งร้านก็มีสินค้าสำหรับสองตะกอกับพร้อมส่งจ้ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือหาเขาเด้อค่ะ ชมแบบไกลๆค่ะงามคักเลยค่ะ เป็นของลูกค้าค่ะดางนี่จ้ะ แชวเป็นแชวไม้ฟันไม้ค่ะสำหรับฟันไม้ฟันเหล็กฟันเลด ก็ส่งมาเก็บไม้ได้เด้อจ้ะ